เมื่ออิซัคและเอกิติเก้อยู่ทีมเดียวกัน ใครควรลงกองหน้าตัวจริงให้หงแดงลิเวอร์พูลและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาฝากเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องทางสอเนสแอนฟิลไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ แล้วอย่างที่รู้กันนะครับผมว่าหงแดงลิเวอร์พูลในยุคของอาร์เนอร์สล็อต สองจุดศูนย์ เนี่ยได้ซื้อผู้เล่นที่มีราคาแพงๆซูเปอร์สตาร์เข้ามาหลายรายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นมิลอสเคอร์เคสเยเรมี่ฟิมปงหรือว่าฟอร์เรนเวียตแล้วก็สองรายกองหน้าล่าสุดนะครับผมอย่างฮูโกเอกิติเก้แล้วก็อเล็กซานเดอร์อิซัคนะครับผมทั้งสองคนนี้เป็นกองหน้า striker เบอร์เก้าทั้งคู่เลยนะครับผมแล้วเราลองมาดูกันหน่อยนะครับผมว่ามีแผนไหนบ้างที่สองคนนี้จะได้ลงด้วยกันนะครับผมแล้วมีใครหลุดตัวจริงไปบ้างนะครับผมในยุคของอาร์เนอร์สล็อตนะครับผมมันมีอยู่สี่แผนเลยทีเดียวนะครับผมแล้วจะมีแผนที่เป็นแผน secret อยู่หนึ่งแผนนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาให้ดูเป็นแผนสุดท้ายนั่นเองครับผมเรามาดูที่แผนแรกกันเลยดีกว่าแผนแรกนะครับผมเป็นแผนดั้งเดิมของอาร์เนอร์สล็อตเลยนะครับผมในแผนนี้นะครับผมในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นั่นเองนะครับผมส่วนแผนเนี่ยจะอิงในนัดล่าสุดเลยนะครับผมแบ็คขวายังเป็นโดมินิกโทเรโตโซบอสไลของเราอยู่นะครับผมส่วนคนที่หลุดจากแผนนี้ไปนั่นก็คือปีกซ้ายนั่นเองนะครับผมนั่นคือแฮร์รี่กักโปของเรานั่นเองนะครับผมที่หลุดไปนั่งสำรองแล้วให้ฮูโกเอกิติเก้นะครับผมลงทางปีกซ้ายแทนนั่นเองนะครับผมแล้วส่วนกองหน้าตัวเป้าก็เป็นอเล็กซานเดอร์อิซัคนะครับผมแผนนี้ผมมองว่าก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมเป็นแผนที่นักเตะลิเวอร์พูลทุกคนนั้นคุ้นเคยนะครับผมทั้งกองกลางเองอย่างอเล็กซิสแม็กอลิเตอร์ก็ยืนคู่กับไลอันกราเฟนแบกแล้วก็ playmaker เบอร์สิบก็เป็นฟอร์เรนเวสของเรานั่นเองนะครับผมส่วนกองหน้าตัวเป้าเป็นอเล็กซานเดอร์อิซัคครับผมแล้วก็มาที่แผนที่สองนะครับผมในระบบ สี่ สอง สี่ นะครับผมระบบเนี้ยต้องบอกตามตรงว่ารุกเต็มขั้นแน่นอนครับผมอาร์เนอร์สล็อตก็ใช้อยู่บ้างแต่อาจจะไม่ได้บ่อยนะครับผมอาจจะเป็นเกมที่ต้องการประตูมากๆนะครับผมแล้วแผนเนี่ยคนที่หลุดจากโผไปนั่นก็คือฟอร์เรนเวียสนะครับผมกองกลางราคาหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์นั้นหลุดไปนะครับผมโดยจะใช้กองหน้าคู่อย่างฮูโกเอกิติเก้ยืนคู่กับอเล็กซานเดอร์อิซัคนะครับผมแล้วก็ทางปีกซ้ายใช้เป็นโคดี้กักโปของเรานั่นเองนะครับผมส่วนตำแหน่งอื่นๆยังเป็นผู้เล่นเดิมๆของอาร์เนอร์สล็อตที่นัดที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมแต่ผมมองว่าแผนเนี่ยน่าจะรุกมันแน่นอนนะครับผมอาจจะเป็นแผนที่เอาประตูเต็มขั้นเลยนะครับผมเพราะว่าจะรุกทั้งสี่คนเลยรวมทั้งกองกลางคอยทำบอลอีกถือว่าบอกตามตรงว่าแผนนี้น่าจะมันแน่นอนนะครับผมแต่อาจจะไม่ใช่แผนหลักของลิเวอร์พูลในยุคนี้ครับแล้วก็มาที่แผนที่สามนะครับผมจะคล้ายๆกับแผนที่แล้วเลยในระบบ สี่ สอง สี่ นะครับผมแต่ในแผนนี้น่าจะเป็นระบบ สี่ สี่ สอง นั่นเองนะครับผมคู่กองหน้าก็ยังเป็นคู่เดิมนะครับผมอย่างฮูโกเอกิติเก้แล้วก็อเล็กซานเดอร์อิซัคนะครับผมลงคู่กันนะฮะทางปีกซ้ายนัดนี้พักโคดี้กักโปครับผมแล้วก็ส่งฟอร์เรนเวียตลงเป็นปีกซ้ายแทนนะครับผมแผนเนี้ยน่าจะเป็นแผนที่ลงตัวอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่อาจจะไม่ได้รุกมากแต่ผมมองว่าโอ้โหกองกลางเนี่ยทำเกมกันสะบัดแน่นอนครับผมปีกขวาเป็นซาร่าปีกซ้ายเป็นเวียตนะครับผมเวียตเองก็เคยเล่นทางปีกซ้ายในทีมชาติเยอรมันมาบ้างนะครับผมถือว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเลยผมมองว่าแผนเนี้ยอาจ